แบ้ทำอะไร
เก็บใบชา นี่
มันเหรอ อืมใบชาเป็นแบบนี้
เคยเห็นไหมใบชา
อืม
เนี่ยต้นชา
ไม่ค่อยได้เห็น
เออ ข้างในมันจะมีเจ้าของอยู่
อืมใบชาเป็นแบบนี้ ส่วนมากภาคใต้ไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะอยู่ภาคเหนือ
ใช่แต่นี่อยู่ภาคใต้
ใช่
น้องอยู่พัทลุง
พัทลุง
ชาพัทลุงนะ
เป็นไร่ชาแห่งแรกในภาคใต้
ยังไงนะ
เป็นไร่ชาแห่งแรกในภาคใต้
อืม
เนี่ยอยู่ท่ามกลางหุบเขา
สวยมาก
อืม
แล้วก็อากาศดี
อากาศดีมาก
ป่าโอโซนที่ดีเลย อากาศอากาศแบบสดชื่น แล้วก็แบบหายใจแบบเต็มปอดเลย แล้วก็ยังไม่พอยังมีที่พักอีก อืม มีร้านคาเฟ่ที่พัก แล้วก็มีชา
You will always lead my way.